กราบสวัสดีและสบายดี เบิดสุขุสุคนเนาะ มาเข้าสู่ซ่องบ่าวบัวไข่หน้าค่ำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบัวไข่สิมา มาก่อเฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บ่าวบัวไข่ก็บ่แม่นมืออาชีพเด้อพี่น้องเด้อ มือสมัครเล่นเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมาก่อเฮือนเจ้าของเองเนาะก่อเฮือนครัว บ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิหัดก่อลองเบิ่งว่ามันสิผ่านหรือบ่ผ่าน เอ่อต้องไปลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนจะไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเอ่อทางช่องบ่าวบัวไข่นาคำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะติดตามไปเบิ่งไปชมเลยพี่น้องป้องไป ปูนบ่าวบัวไข่สั่งมาได้สิบสอบ เนี่ย มันก็สิมีวงกบ สี่ห้าวงเนาะแล้วก็มีพวกดินบล็อกดินอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นทรายนะพี่น้องเนาะทรายกับเนาะ บ่าวบัวไข่สิมาเฮ็ดเองพี่น้องมื้อนี้ อ่ะไปรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะ อันสิมาก้อยปูนได้บาดนี่ ก้อยปูนสิเทคานพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่าวบัวไข่ กำลังก่อขึ้นมาหาก็ได้ซ้ำนี้เนาะ เนี่ย ฝีมือก็สิพอใช้ได้อยู่ได้พี่น้องเนาะ ใช้ได้บ่พี่น้อง เนี่ย หาแต่เฮ็ดเมื่อวานนี่ที่บ่าวจอนนี่ชาแนลเพิ่นมาหาเนาะเมื่อวานนี่ บ่าวบัวไข่ก็บ่ได้ตั้งใจว่าเพิ่นสิมาหาดอกเมื่อวานนี่ เพิ่นมาว่าเห็นบ่าวบัวไข่ก่อเฮือนเพิ่นก็เลย ถ่ายคลิปพอดีพี่น้อง ยังบ่ครึ่งเด้อพี่น้อง ก่อเฮือนครัวเปอร์เซ็นต์ ยังหลายเติบอยู่ เห็นหน้า พอจอนนี่ผสมปูน มือใหม่บ่นี่บ่จอนนี่
มือใหม่บ่เคย
เบิ่งเบิ่งท่าเพิ่นจับ จอบจับจก เพิ่นมาซอยบ่บ่ไข่ได้หมดนี่ได้บ่จอนนี่ Channel เนาะ
สบายดีพี่น้อง มาซอยบ่บ่ไข่เนาะ
มาก่อเฮือนก่อเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่บ่ไข่ก็เฮ็ดมาในสองมื้อนี้เนาะบ่บ่ไข่ก็ได้
โอ้ล้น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 
สองมื้อก็คือว่าและรอดตายไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่า คนบ่เคยเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะ จับไปดีเออนั่นแหละ เออ บ่บ่ขายก็ก่อมาก็ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เมื่อวานนี้บ่จอนนี่เพิ่นก็มามาถ่ายบ่บ่ไข่แหละถ่ายคลิปบ่บ่ไข่เนาะ ก่อสร้าง ไปก่อครัว บัดมื้อนี้เพิ่นก็มาอีกมื้อนี้เนาะ
นี่มาซอยเพิ่นผสมปูนพี่น้อง
อ่ะติด เหือออกเลยสร้างใหญ่เพิ่น
แต่แต่อะไรพี่น้อง
เอาบ่ใคร ก่อเมื่อวานนะพี่น้องเนาะ ได้ประมาณห้องหนึ่งพี่น้อง บ้านนี้อยู่ข้างหน้านี่กำลังเทคานพี่น้อง เทคานให้มันแห้งก่อนจังมาวางไอ้วงกบหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะ
คืออยู่พี่น้อง
ดินบล็อกบ่าวไข่สั่งมาห้าร้อยก้อนคือสิบ่พอนะพี่น้องเนาะ เนี่ยวงกบ พอดีบ่าวจอน Channel เพิ่นก็มาซอย
มือใหม่หัดทำพี่น้อง <laughs> ฮ้อนขนาดพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปลาย สบายวะ
อันนี้พี่น้อง มาซอยบ่าวบัวไข่ ก่อเฮือนพี่น้องมาเนี่ย
เขา
ครับ
เชื่อมพอดีเลย
ฮักไล่พี่น้องบัดไปก่อเฮือนเจ้าของเองเนาะ
อ่ะโอเค
จะได้เป็น
ต่อไปเลย ใส่ลงด้วย ปั้นปั้นปั้น ก็ใช้ได้เหรอจอน เฮ้ยกระเด็กกระเด็กทีหลัง อ๋อพอยาแล้ว ลบตกว่า ว่าจอนเนี่ย มืออยากสั่นเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เออเพิ่นตื่นพี่น้องเลย
บ่เคยเห็นมือสั่นพี่น้อง
เออมือสั่นแล้วว่าจอนนี่
มือสมัครเล่นพี่น้อง
โอเคโอ้สวยงามเนาะว่าจอห์นซันแนลมัน
บ่เคยก่อยักเถื่อพี่น้องครั้งแรกเนาะเนี่ย เหือแตกเหือแตนพี่น้อง ห่อนแห้ง
บ่อลิงโคนคนบ้านนา เบิ่งเอาเด้อเด้อ จอห์นซันแนลเป็นสร้างเด้ สร้างใหญ่เด้อพี่น้อง ลิงโคนเอ้ย เห็นงานอยู่บ่มื้อนี้ลิงโคนเนาะ
สร้างใหญ่พี่น้องสร้างใหญ่
นี่พี่น้อง บ่บ่ใครเฮ็ดได้ซ้ำนี่เนาะขึ้นได้ซ้ำนี่แล้วสิเฮ็ดอันตาข่ายเหล็กใส่เนาะบ่ให้มันมืด ฝั่งนี้ก็ใส่หน้าต่าง ก็ บ่ทันได้แล้วหาก็ได้ห้องเดียวพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็เทคานไว้ก่อนเนาะมื้ออื่นก็สิวางอันวงกบประตูเนาะหน้าต่าง หรือว่าวงกบประตูใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่บ่ขายก็เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละช่วงนี้เนาะช่วงโควิด เงินทองก็หายากลำบากพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะบ่าวบัวไข่กำลังเฮ็ดไปก็ได้ประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเนาะ ว่าจอห์นนี่ Channel เพิ่นก็กลับแล้วพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิมาใหม่มื้อนี้เนาะ เอฟ ซี คนใดเข้าเบิ่งเข้าชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะให้บ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องบ่าวบัวไข่นาคำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาก็จะได้ไปถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมต่อไปนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ